ให้คนจิวะสวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมกับแอดมินโอคุโตะสายเกลืออยู่แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่เกมเอ่อ Touhou Lost Word กันอีกครั้งนะฮะวู้ฮู้ ในที่สุดตู้ที่ผมรอมานานก็มาสักทีนะฮะหลังจากที่โดนสุลลูกลูกสุลต่านอ่าแซงคิวมานานก็คือ ตู้อ่า Festival Backdoor of Secret นะฮะว้าว เดี๋ยวก็คือตู้อ่าประตูหลังแห่งความลับนะฮะหรือคือตู้โอกินะนั่นแหละมาเรา ถูกรอมานานแล้วมาเปิดเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ ถ้าเกลือนี่ก็เกลือเลยนะ เฮ้ยไม่ให้ลุ้นหน่อยวะ หรือว่าเราเพราะเราเอาดวงไปใช้ <laughs> ใช้กับไอ้ตู้เมื่อกี้หมดแล้วอะไรวะ มี connecting connecting มันตีนี้มีอะไรให้ว้าวเอ่ย ไหนดูสิ โอกินะจะมาไหมเอ่ย แล้ว อะไรครับอะไรเอ่ย ปั๊บ เฮียตายซะไอ้สัตว์จบแล้วกู <laughs> โอ้ยเฮียเอ้ย